สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดร ช่อง YouTube กับ Story of Ben นะคะวันนี้นะคะเบนจะมาปล่อยโปรดีๆสำหรับเพื่อนๆ YouTube นะคะแล้วก็ Facebook Fanpage นะคะแหนแดงอุดรนะจ๊ะอันนี้เป็นแหนแดงบ่อดินนะคะเนาะ จัดโปรค่ะจัดโปรนะคะ จนกว่า แหนแดงบ่อนี่จะหมดนะคะ รับหน้าฟาร์มนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมารับหน้าฟาร์มนะคะเนาะไปปล่อยใส่ไฮใส่หน้าไปขยายเพาะพันธุ์ไว้เพื่อที่จะเป็นอาหารลดต้นทุนนะคะ สามารถเข้ามารับได้เลยนะคะ จัดโปรนะคะ3กิโล100นะคะ อันนี้ราคานี้คือรับหน้าฟาร์มนะจ๊ะ ส่วนราคาส่งออนไลน์ยังราคาปกตินะคะ ก็คือโลละ80 บาทค่าส่งบวก60นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือราคารับหน้าฟาร์มเป็นบ่อดินนะคะ เพื่อนๆนี่งามแห้งเลยจ้ะ บ่อดินนะจ๊ะนี่ บ่อดินนะคะ งามหลายจ้ะ เหมาะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เป็นอาหารสัตว์ลดต้นทุนนะคะ อาหารเป็ดอาหารไก่อาหารน้องหอยนะคะ เอาไปใส่ในหน้าเขานะคะ เพื่อตึงในโนเจนนะคะ นี่ค่ะงามๆเลยเด้อจ้ะสำหรับเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้นะคะ สามารถโทรมาได้นะคะที่ 0958839597 นะคะ เบอร์เบนนะคะ สามารถขับรถบึ้งมาเอาอยู่ที่แหนแดงอุดรได้เลยนะคะอันนี้ราคานี้3โล100คือราคารับหน้าฟาร์มนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยู่ใกล้เคียงนะคะ อยากได้แหนแดงราคามิตรภาพนะคะ สามารถแวะเข้ามารับได้เลยนะคะ3กิโล100ค่ะ ส่วนส่งออนไลน์ยังราคาเดิมนะคะ โลละ80 บาท ค่าส่งบวก60 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้เบนไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบนด้วยนะคะ ถ้าอยากได้โปรดีๆแบบนี้นะคะ สามารถ บอกนะคะว่าเห็นคลิปใน YouTube นะคะ ว่าจัดโปรรับหน้าฟาร์ม3โล100นะคะ เพื่อนๆสามารถบอกเบนได้นะคะ แล้วก็เขามารับนะคะ3โล100หรือว่าจะโทรมาสั่งไว้ก่อนก็ได้นะคะ มีเยอะมากค่ะ ตอนนี้เต็มบ่อนี้เลยนะคะ นี่ เลี้ยงในบ่อดินนะคะ หลังจากเก็บบ่อนี้เสร็จนะคะ เบนก็จะเอามาขยายบ่อนี้นะคะ นี่อันนี้คือเป็นบ่อเปล่านะคะ ยังไม่มีแหนแดงนะคะเราก็จะเอามาขยายพันธุ์บ่อนี้นะคะ หมุนเวียนกันไปเนาะนี่ค่ะ เพื่อที่จะรักษาพันธุ์นะคะ นี่ค่ะงามๆเลยเด้อจ้ะโอเคค่ะ วันนี้เบนไปแล้วนะคะ